ปิ่นเกตมณีวัฒนศิลป์ออกมาอัปเดตเรื่องของเพื่อนซี้จอยอัจฉริยาและน้องแอลลี่ลูกสาววัย 10 ขวบ ว่าตอนนี้ทั้งสองคนสภาพจิตใจดีขึ้นมากแล้ว และยืนยันว่าไม่ขอเข้าข้างใครเพียงแต่เคารพการตัดสินใจของจอยอัจฉริยาและอ่ำอมรินทร์ทั้งนี้ยอมรับได้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตัวเองรู้สึกเสียใจมากเช่นเดียวกันค่ะ
จริงๆไม่ค่อยชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านนะ แต่ว่าก็ถ้าพูดเป็นกลางๆก็จริงๆมันเป็นเรื่องของครอบครัว ซึ่งไม่มีใครรู้มากกว่าคนสองคน ถ้าทางออกของน้องกับพี่ชายเขาคิดว่าออกมาอย่างนี้ดีเราก็สนับสนุน ก็ให้กำลังใจทั้งพี่อ่ำพี่จอย แล้วก็แอลลี่ให้กำลังใจทุกคนนะคะ คือเราก็ เจก็เป็นเพื่อนสนิทพี่อ่ำเหตุการณ์นี้ก็เป็นเรื่องน่าเสียใจ แต่ว่าก็ นับถือในน้ำใจของแต่ละคนที่เขาก็ ทุกวันนี้เขาก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีกัน ส่วนมากจอยจะเป็นคนไม่พูดอะค่ะ ก็จะ ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยปรึกษา แล้วก็นอกจากว่า อะไรมากมายจริงๆถึงพูด
นอกจากนี้ปิ่นเกตมณีเผยว่าลูกชายของเธอทั้ง 3 ยังเป็นห่วงและพูดคุยกับน้องแอลลี่อยู่เสมอ หลังจากนี้ก็วางแผนจะพาเด็กๆไปเที่ยวหัวหินอีกด้วยค่ะ ในขณะที่อ่ำอมรินทร์ก็ได้ออกมาชี้แจงถึงปัญหาทั้งหมดที่เกิดขึ้นในวันบันทึกเทปรายการ Tonight Show เมื่อช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา ว่าที่ต้องขายบ้านขายรถ เนื่องจากตนเป็นหนี้อยู่ประมาณ 7 ล้านบาท และไม่อยากให้อดีตภรรยาต้องเดือดร้อนทั้งนี้ยอมรับว่าเคยเครียดจนถึงขั้นอยากฆ่าตัวตาย พร้อมทั้งยืนยันคำเดิมว่าในการเลิกรากันครั้งนี้ไม่มีเรื่องมือที่สามารถเกี่ยวข้องแน่นอน และถึงแม้ตอนนี้จะแยกทางกันแล้ว แต่ความรักที่มีให้อดีตภรรยาและลูกนั้นมากกว่าเดิมค่ะ